ใจ เราปลาบ้านบ้านปลาลูกวัดไม่จะลอยไม่โดนใจเหมือนเจ้าอาวาสเราปลาบ้านบ้าน หลวง
องหน้าต่างกลางบ้าน เมื่อวานก็ไม่งานแต่งกัน ร้องเพลงได้ดอกมึงกูตาต้นเป็ดไม่กันหนากู ซ่อนเป็ดไม่กันหนากูเลยนี่ ร้องได้ห้องได้ ขึ้นกี่ตุ้มตุ้มเนี่ยกี่ตุ้มตุ้มเออ
เรารักกันเลย อยู่ด้วยกันสอง คน เพลอความจน ต่างดิ้นรนเออ
เอาเหนื่อยกับเบิร์น
หางานถ้าได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
วันนี้ร้อยใช้ต้นเป็ดต้นเป็ดแล้วต้นเป็ดเออหมอบุญหนึ่งว่าลงมาอยากตาม ปัดดีนะ ตอนนี้ใจกูไปยับแรกอะบทรู้อยู่ตรงนี้นะไม่ต้องไปไหนไปยับแรกว่าใจเออไปได้ใจแกอย่าโจ้ไปกับผม ไปดูไปไปลาดไป ไปลาดไป ไปลาดดังกูหนึ่ง เหนื่อยขึ้นแล้วนี่ไปลาดกูไปตะแก้วกูยังไปเลย จอยโอ้นอนนี่ตายโอ้ โอ้นอนเฮ้ มันนอนเลยแหลกขึ้นนอนแล้วแต่ว่าพอนอนตึงรับพอรับแต่กูควันว่านอนไม่รับเดี๋ยวขึ้นตึงว่าเจ้าอย่างมึนอยู่ลุกใหม่ ได้เมียจากที่กว่าป้าได้อยู่มานาน เดือนเก้าบ่าวสาวคนวันดีคนไม่โค จุจีจะเข้าไปเตวิวา บ่าวได้โจ ร้องให้ไม่หลกคอไอ้เต้ ร้องเพื่อแก้วร้องให้มันกูดิบ่าวได้โจ บ่าวนะไม่ได้วักมากันกักกัก บ่าวได้โจ เดินเคียงคู่กันมา รถเส้นเปรียวราคู่ละไหลเลื่อนลอย เดือนหน้า น้องอยากจะไปแต่งแควน ปังโปนต้องได้กับเล่นเป็นแควนกันจืดอุราบ ได้กันในโพรงไม่ตายองจะไม่เลิกรา คราวนี้ต้องชนะวิวาระหว่างเล่นกับปังปน ร้อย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  สวยนี่นางสะดุ้มเร็วนี่นี่นักเด็กในว่างเงิน เด็กในว่างโยปนี้เลยว่าป้า เฮีย เด็กในว่างเลย สวัสดีน้องซา
วันดีค่ะ แม่เอ้ยชาติได้พวดจากตีแล้ว
ดีใจนะ ทำไรมาก่อน
มาก่อนเป็นแดนเซอร์ค่ะ
เป็นแดนเซอร์
ค่ะเป็นแดนเซอร์
ว่างนี้ใจไม่เป็นแดนเซอร์
เขาไม่เอาฉันเซอร์เลย ยิงเซอร์ก็ปือ
โอเคแล้ว
ค่ะ
มันหัวตัวยิงเซอร์
ดีใจค่ะเออได้ผัวสักทีแล้วพอเจ้าเมืองบอกฉันไว้ใจไว้ใจ ชื่ออะไรตัวนะ
ชื่อทอง น้องชื่ออะไร
ชื่อปลอง
อย่าไปแต่ตุยคบกู เอ้ยจัด เวทนากัน พี่ตองน้องปรอง น้องปรองพี่ตองคบกูจริงอะไรอย่างเดี๋ยวตามคุยนะมันตายอุ้มนะ เอ้ย ไอ้แกมึงช่วยเล่นกันนายกตัวแบบโก้ตอนนี้อุทิศอ่ะไม่ปักก้อนะ เฮ้ยไม่ปักก้อดูนี่ ตามเลยอย่างพัวไหมอย่างพัวไหมตามเลย เฮ้ยเจ้านี่กูเลยโอเคไม่ใช่ผู้บ้านเราไม่เราไม่บ่บ้านเราปลื้อ มันไม่ใช่คนบ้านเราตอนนี้แน่นอนต้องเป็น โม่ดาวของเขา